ครับนี่ปลาที่ว่าเราหมักไว้แล้วนะครับหมักไว้2-3 ชั่วโมงแล้ว แต่ก็นี่แหละตอนเดียวรอให้น้ำเดือดก่อนครับผม บอกอีกรอบเดียวว่าไอ้ที่หมักไว้มีอะไรมั่ง
นี่ปลาที่มักไว้นะ มีหัวเทียมหัวหอมไกรขี้มิ้น แล้วก็ใส่เคยกัน ตึงติ้มไม่เร็ดพอติ้มเร็ดตึงมามักพอมักบีบทำน้ำใส่ ก็ออกมาเป็นแบบนี้ พอเดือดนะคะ
ครับ พอว่าน้ำเดือดนะครับก็ใส่ปลาลงไปครับผมปลาที่เราหมักแล้วครับ
อย่าไปคุ้นมันนะเดี๋ยวมันนี่ข้าว
ใส่กลับไปเลยครับไม่ต้องคนด้วยมันครับ เครื่องที่เลือกก็ใส่ไปเม็ดเลย เดี๋ยว